สวัสดีนะครับผมวันนี้จะพามาดูเสื้อนะครับ สอนวิธีการดูเบื้องต้นนะครับ แบบว่า ภายใน 10 นาทีเนี่ยเข้าใจแล้วพอดูเสื้อวินเทจได้เลยนะ เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวแรกก่อนนะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน เป็นตัว งานเป็นงานเก่านะงาน 90 นะครับ ผลิตในปีช่วงยุค 1990 นะครับ 90 ต้นก็คือประมาณ 9 91 92 93 ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นลายของ Liquid Blue นะครับ เนี่ย Liquid Blue ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็น ลาย ที่มีเนี่ยเป็น overprint นะ ที่หลาย ๆ คนรู้จักนะ แล้วตัวนี้เป็นป้ายฟุต ส่วนใหญ่เวลาเราดูเสื้อเราจะดูจากตรงนี้ก่อนนะ ส่วนใหญ่จะดูจากตรงป้ายกัน เพราะคนจะเข้าใจงานป้ายก่อน ดูป้ายมันจะง่ายกว่า เนี่ย อันนี้เป็นป้ายของแบรนด์ Fruit of the Loom นะครับ Made in USA นะนี่ cotton 100%เป็น cotton สีแดงแบบนี้ ระบุไซส์ XL ป้ายก็จะบอกวิธี บอกไซส์บอกอะไรเนี่ย บอกข้อห้าม อะไรประมาณนี้นะครับ วิธีการดูเบื้องต้น เดี๋ยวผมให้ดูจุดอื่นก่อนนะ ส่วนใหญ่เราต้องรู้ก่อนว่าตัวแบรนด์ของตัวแบรนด์เสื้อทำสกรีนเป็นแบบไหนนะ เนี่ย และสมัยก่อน เนื้อผ้าผมเอาเรื่องเนื้อผ้าก่อนนะ เนื้อผ้าเป็นใยฝ้าย เป็นใยฝ้าย ทอด้วยเส้นใยเนี่ย น่าจะมีสูตรในการทอนะครับ ปั่นเส้นใยมาแล้วทอ มีความหนานะ มีความหนา มีความหนา ก็จะมีเบอร์เสื้อเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไรนะ น่าจะเบอร์อาจจะเบอร์ประมาณ20หรืออะไรเงี้ย แล้วแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่าของเก่าตอนนั้นเขาใช้ประมาณเบอร์อะไรกันแน่ เนี่ย แต่คือหนา มีความหนา บางตัวก็จะมีความหนานุ่ม Liquid Blue จะทำสกรีนเป็น overprint นะ นี่ เนี่ย ก็คือง่ายๆที่เขาทำนะครับผม อธิบายง่ายๆคือว่า เนี่ย สกรีนที่ทำเป็น overprint ก็คือ เวลาสกรีนเสื้อมันจะหนาไง สกรีนสีลงบนเสื้อมันจะหนาอย่างให้ดู อย่างถ้าเป็นงานใหม่ งานใหม่ ที่เขาบอกว่ามันสักๆมันสักๆตรงเนี้ย มันหนา มันหนา ด้วยวิธีง่ายๆก็คือว่าบางแบรนด์ก็ กัดผ้าก่อนนะ กัดผ้า ให้แบบว่ากัดตรงตัวเสื้อเนี่ยบาง ลอกสีออก ถ้าเป็นสีดำก็คือกัดสีออกแล้วก็สกรีน หรือถ้าไม่สกรีนก็เป็นงานแนวเรโทรอะไรแบบนี้ เนี่ย อันนี้เป็น overprint Liquid Blue Liquid Blue ส่วนใหญ่จะมีตอกปีนะครับ มีตอกปี แต่ Liquid Blue ตอนเป็น 90 ต้นก็ยังไม่ทำเป็น ไม่ทำเป็น overprint ไม่ทำเป็นแบบว่า ไม่ได้ทำเป็น OVP เต็มตัวแบบนี้นะเนี่ยจะมีตอกปีชัดเจนแบบนี้ แล้วจะคมชัด จะคมชัดเลยนะครับ กล้องโฟกัสนี่ จะคมชัด ถ้าเป็นงานเก่าบล็อกเก่า รายละเอียด detail จะคมชัดนะ ถ้าทำใหม่ก็มีนะลายเนี้ย แต่ว่าจะถอดแบบมาจากงานเก่า มันก็จะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ และเนื้อผ้าก็จะไม่ได้ นี่เป็นเนื้อผ้างานเก่า เราจะจำป้ายไว้ก่อน เนี่ย เราจะรู้แล้วป้ายเอ้ยป้ายนี้นะ เป็นแบบนี้นะ เป็นริบบิ้นแบบนี้นะที่เนี่ยที่เรียกว่าริบบิ้น เป็นแบบนี้ แล้วก็จะ ง่ายๆ ป้ายเราต้องจำแต่ป้ายมีเยอะมากนะดูคร่าวๆป้ายแบบนี้ที่เป็นฟุตธงแบบนี้ที่เป็นธงสี เส้นแดงๆธงแบบเนี้ยเหมือนตรง อเมริกาเนี่ยก็มีด้วยกันหลายป้าย ไม่ต่ำกว่า5 หรือ 6ป้ายผมเคยลงรูปไปอยู่นะ ที่เป็นฟุตธงแบบนี้แต่ตัวอักษรก็จะบอกไม่เหมือนกัน อันนี้ผลิตในอเมริกา แล้วก็มาดูตะเข็บส่วนใหญ่ที่คนดูตะเข็บนะดูทรงเสื้อดูทรงของเสื้อ ทรงคอการตัดเย็บ ทรงตัวทรงของเสื้อ เสื้อจะ ตัวเสื้อจะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ง่ายๆตัวเสื้อจะ กว้างยาวอกเราจะรู้เลยนะอกเวลาเขาวัดถ้าเราไปซื้อเขาวัดอกขายเนี่ยถ้าเขาวัดอกนะเราจะรู้เลย ว่าแท้ไม่แท้ไซส์ก็บอกได้ ตะเข็บ เนี่ยตะเข็บเดี่ยวตะเข็บคอคอเดี่ยวคอตรงช่วงนี้เรียกบุ้งคอนะครับบุ้งคอบุ้งคอ แต่ก่อนก็จะเลือกแบบกว้างๆดูก็จะดูง่ายงานเก่าจะคอจะกว้างๆบุ้งคอแล้วเย็บเดี่ยวเย็บเดี่ยว เย็บคู่ก็มีนะเย็บคู่ เป็นคิ้วอันนั้นจะเป็นคิ้วเดี๋ยวผมไม่ดู อันนี้คือเย็บเดี่ยวเย็บเดี่ยว ตรงนี้ส่วนใหญ่คนจะเรียกในคนเล่นวินเทจส่วนใหญ่ชอบเรียกตรงนี้เป็นซับคอนะแต่จริงๆก็คือเป็นบุ กุ้นเรียกว่ากุ้นภาษาช่างเสื้อคือเรียกกุ้น เป็นตัวเย็บกุ้นเนี่ยเข้าตรงช่วงคอเนี่ยให้เพื่อมีความคงทนแน่นหนาเหมือนเย็บขอบอะเย็บขอบอะไรต่างๆเนี่ยก็ตรงนี้จะเรียกกุ้น เรียกกุ้น ถ้าตรงเส้นตรงนี้เรียกคิ้วอันนี้เป็นบุ้ง เนี่ยเรียกกุ้นก็จะมีทั้งซับคอที่เป็นแนวนอนแนวตั้งนะแล้วแต่ ดูได้ดูความเก่าใหม่ผมก็จะดูจากตรงนี้นะเพราะตรงนี้มันสัมผัสช่วงคอไงเนี่ย พอเข้าใจอยู่นะครับผมเรามาดูลายหลัง สกรีน OVP เลยเป็นลายหน้าหลังเต็มๆแล้วแต่ลายด้วยนะ แล้วแต่ลายแต่ตัวนี้ด้านหลังก็จะ ไม่เหมือนกันหน้าหลังนี่ประมาณนี้ เอาแบบผมต้องการให้ดูแบบว่าสัก10 นาทีใน10 นาทีเข้าใจพอเข้าใจดูเสื้อได้ แล้วตะเข็บ การเดินตะเข็บถ้าเป็นตัวเสื้อ ถ้าอย่างของ Fruit of the Loom เนี่ย มีเย็บยกคอ บางแบรนด์เป็นบุ้งคอแบบว่าเป็นโดนัทเลยไม่มีรอยต่อ หรือว่าเย็บฝั่งเดียวอันนี้เย็บยกคอสองข้าง เนี่ย เย็บยกคอสองข้างนะ เนี่ย ผมว่าแบบนี้ว่าใส่แล้วคอมันจะไม่ค่อยย้วยเท่าไหร่นะ ถ้าเนื้อผ้าดีๆนะเย็บแบบคอสองคอแน่นๆหน่อยนะจะไม่ค่อยย้วย บ่าช่วงบ่าจะเป็นเย็บเดี่ยว ตะเข็บเดี่ยวเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่า แตกง่ายหรือว่าหลุดง่ายนะครับก็แน่นเหมือนกันนะ ด้วยกรรมวิธีการเย็บแน่นเหมือนกันนะ เย็บเดี่ยว เย็บเดี่ยว คอเดี่ยวบ่าเดี่ยวแล้วใช่ไหม แขนเดี่ยวแขนเป็นตะเข็บเดี่ยวนี่เป็นแบบนี้นะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตะเข็บที่เป็นตะเข็บคู่ ตะเข็บคู่ผมว่าบางทียังจะหลุดง่ายกว่านะ เนี่ยเป็นตะเข็บเดี่ยว เห็นอยู่เนาะแป๊บนึง เนี่ยเส้นได้ เย็บแบบนี้เดี่ยว ชายเสื้อก็เป็นตะเข็บเดี่ยวเหมือนกัน เย็บเดี่ยวเหมือนกัน เอาแบบนี้พอคร่าวๆแล้วก็มาดูที่เป็นตะเข็บคู่ อันนี้ก็เป็น Liquid Blue เหมือนกันแต่ป้ายไม่ได้เป็นป้าย ป้าย Fruit of the Loom ละอันนี้เป็นป้าย Liquid Blue นี่ เป็น Liquid Blue เทานะ เย็บใต้หมอนเหมือนกัน อันนี้เป็นช่วงประมาณปี 2000 ต้นนะเสื้อมันปี 2001 ก็จะมีป้ายเทาอีกแบบหนึ่งที่มาเย็บข้างบนเหมือนกัน แล้วใช้เส้นเอ็นเย็บอันนั้นก็จะเป็น ส่วนพอช่วงหลังอ่ะ ไม่น่าจะผลิตไม่น่าใช้เสื้อตัวเองผลิตแล้วเอาเสื้อของแบรนด์อื่นมา สกรีนง่ายกว่าเนี่ยแบบมีแท็กล่างเนี่ย เอาตัวเสื้อของอะไรมาเงี้ยมาสกรีนแล้วก็มา เย็บเข้าง่ายกว่านะผมว่านะ Liquid Blue ก็ใช้ด้วยกันหลายป้ายนะแบบว่าที่ หลายๆแบรนด์มีโรงงานผลิตเสื้อแล้วนะมีแบรนด์เสื้อแล้วก็สั่งเสื้อเปล่ามาสกรีนเลยมันง่ายกว่า ของ Anvil Gildan Oneta อย่างนี้ก็มีนะ Fruit of the Loom ใช้อย่างเงี้ยใช้ได้หลายอันอันนี้คอเริ่มกว้างทรงคอจะเป็นแบบนี้แหละ คอกว้าง คอกว้าง แต่คอก็ยังเย็บเดี่ยวอยู่นะตัวเสื้อตัวเนี้ยเย็บเดี่ยว ชายเสื้อ จำไม่ง่ายนะเวลาเราจำลายเราต้องจำเสื้อปีได้เราจะซื้อลายไหนเราก็ดูบ่อยๆก่อน แล้วก็เอ้ยเสื้อตัวนี้มันปีเลยนะเพราะบางทีมันผลิตมาเรื่อยๆนะ บางที นี่เป็นตะเข็บคู่ เดินตะเข็บคู่เหมือนเสื้อปกติเหมือนเสื้อปัจจุบันที่เราเคยเห็นกันนะ เนี่ย ชายเสื้อก็จะเป็นคู่ อันนี้เป็นปี 2000 ละตีไปเลยประมาณปี 2000 บางทีก็เป็นเดี่ยวบนล่างคู่นะ อันนี้เป็นบ่าเย็บคู่ บ่าอาจจะเย็บกุ้นยาวนะเนี่ยเย็บกุ้นยาวมันยันมา ตั้งแต่ตรงคอบางตัวก็ต้องเย็บไปตรงคอใช่ไหมกุ้นอ่ะ อันนี้เย็บยาวมาถึงบ่าไง คงทนแน่นหนานะ ใส่แล้วเวลาเราดึงเข้าดึงออกแบบ มันจะไม่ค่อยย้วยไม่ค่อยขาดไง แล้วสกรีนก็จะเป็น OVP เต็มตัวเหมือนกันนี่เป็นประมาณนี้คร่าวๆเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะผมจะเอาแบบรวบรัดเร็วๆนี่ อีกตัวก็เป็น Liquid Blue เหมือนกันแต่เป็นป้ายขาว ผลิตอยู่ในช่วงปี 90 ต้นเหมือนกัน 92 93 ประมาณนี้ 92 93 94 95 จะเห็นอยู่ในป้ายนี้ก็ยังมีอยู่ แต่บางทีตัวเสื้อก็อาจจะ เป็นเสื้อเปล่าไงมีผลิตอยู่แล้วแล้วก็อ่านมาสกรีนลายในช่วงยุค ต้นยุคกลางยุคปลายอะไรเงี้ยอาจจะมีหลุดมาได้ เราก็จะดู ข้าวดูประกอบไป เนี่ยดูลายสกรีนว่าแบรนด์นี้เป็นลายสกรีนแบบนี้นะ เป็นสกรีนจมเนี่ยปกติเขาเรียกสกรีนจม รูปแล้วแบบบางๆ สกรีนรอยสกรีนง่ายรอยสกรีน ทะลุมาด้านหลัง เนี่ยทะลุมาด้านหลัง ขนาดเสื้อหนานะ แบบว่าซึมทะลุมาด้านหลัง เนี่ย ใส่แล้วสบายมันไม่ค่อยร้อนไง เสื้อ OVP ถ้าเป็นงานเก่านะ มันไม่หนาสกรีนไม่หนา ไม่อุดรอยรูระบายเสื้อมันไม่ค่อยร้อน เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ Liquid Blue จะมีตอกปี มีโลโก้แบบนี้มีตอกปีแบบนี้ตอกปีหน้าหลัง เนี่ยเล่นหาง่ายชัดเจน อันนี้เป็นป้ายขาวใช่ไหม นี่ดูลายหลังไปดูลายหลังก่อนเนี่ย เป็นแบบนี้นักรบประมาณนี้ เป็นตะเข็บเดียว เป็นตะเข็บเดียว เราก็จำมาป้ายนี้เป็นตะเข็บเดียวใช่ไหม แล้วก็มาดูอีก แต่ส่วนใหญ่เราจะจำลายเสื้อก่อนว่าเสื้อนี้เป็นเสื้อปีอะไร แล้วเราก็ค่อยมาไล่ดูตรงจุด เฮ้ย ป้ายนี้มันอยู่ในช่วงยุคปีอะไรนะ ดูการตัดเย็บประกอบ เป็นตะเข็บเดี่ยวหรือตะเข็บคู่ เนี่ย ตัวนี้เป็นป้ายขาวเหมือนกันเมื่อกี้แหละ แต่ไม่มี Made in USA เห็นไหม ระบุไซส์ ป้ายจะบอกหมดเลย ป้ายมีความสำคัญมากนะครับ ทั้งเรื่องความสมบูรณ์ของเสื้อ ราคา หรือบอกรายละเอียดได้หมด สำคัญกับราคามากเหมือนกันนะ มีป้ายไม่มีป้ายความสมบูรณ์ เนี่ย อันนี้เป็นลายเสือปี 1995 เหมือนกัน สองตัวเนี้ยคนออกแบบคนเดียวกันนะ เนี่ย สกรีนยังถือว่าสดนะ เสื้อ 20 กว่าปีนะครับ 1995 ปีนี้ก็ 2021 ใช่ไหม ประมาณ 26 ปี 26 ปีนี้ เนี่ย เราก็จะรู้แล้ว เป็นตะเข็บเดียว ป้ายนี้ก็อยู่ช่วงยุค 90 ต้นถึงกลางเหมือนกัน เป็นตะเข็บเดียว นี่ช่วงนี้ยุค 90 ยังเป็นตะเข็บเดียวอยู่ เนี่ย ตะเข็บเดียว บาร์เดียว บาร์เดียวนะ นี่ บาร์เดียว บาร์เย็บเดียว ใช้เสื้อก็จะเย็บเดียว ง่ายๆ ดู อย่าไปคิดเยอะเวลาดูเราดูง่ายๆเนี่ย ตะเข็บเดียว มันอยู่ในช่วงยุค 90 แล้วบางทีเนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องรอยสกรีนด้วยไง บางทีเงี้ยคนมีเสื้อเปล่าอ่ะ เสื้อเปล่าเอามาสกรีนใหม่ก็สกรีนได้ อยู่ที่วิธีเป็น silk screen เลยแต่ถ้าเป็น overprint ทำสกรีนจมแบบเนี้ย มันทำเลียนแบบกันยาก ปลอมยาก แล้วบล็อกมันไม่มีแล้วไง บล็อกเก่าไม่มีแล้ว มันก็ทำไม่ได้ แกะแบบไม่ได้ แกะได้แต่ว่าคร่าวๆ เนี่ย ถ้าดูตัวนี้จะเข้าใจเลย ตัวนี้เป็นงานใหม่ ถ้าเป็นตัวงานเก่าจะเป็นปี 1993 นะครับ เมดูซ่า งานใหม่จะไม่เป็นป้ายแล้ว ไม่ใช่ป้ายติดคอแล้ว เนี่ย เป็นปั๊มคอ ง่ายสะดวกเวลาการผลิตรวดเร็ว สั่งตัวเสื้ออะไรมา อันนี้เขาน่าจะสั่งตัวเสื้อของกิลเด้นนะ ผมว่านะ แต่ตัดป้ายออกไป ส่วนใหญ่ตัดป้ายออกไปแล้วจะขาด มันจะขาดช่วงเนี้ย ผมก็จะเอาไปเย็บใหม่อยู่นะ เนี่ย แล้วมีคิ้วอะไรละ มีคิ้ว แล้วมีคิ้วละ แต่ลายสกรีนคล้ายๆดูเข้าๆคล้ายๆนะ แต่ถ้าดูใกล้ๆ ดูใกล้ ไม่ค่อยคมไม่ค่อยละเอียดเหมือน ซูมดึงด้วยคอมพิวเตอร์เอาแบบเก่า แล้วสีการผสมสีเฉดสีก็ยังไม่เหมือน ใครไปดูในคลิปได้นะครับ ที่ผมเคยลงไว้ใน YouTube มีอยู่นะ ที่เป็นงาน 90 นะ เนี่ย แต่ก็มีความคล้าย สกรีนใหม่ยังหนาอยู่ แต่ว่ารายละเอียด detail ยังไม่ได้ เป็นตะเข็บคู่ เป็นตะเข็บคู่นะ เป็นตะเข็บคู่ทั้งตัวเลย คือว่าเป็นปี 2000 ละ 2000 บวก เสื้อตัวนี้มันปี 2021 นะครับ แต่ถ้าปี 2000 บวกขึ้นมาก็เป็นตะเข็บคู่หมด ตะเข็บคู่เดี๋ยวบนล่างคู่ไงเป็นช่วงปลายหรือต้นเราก็กะเอา แล้วก็ดูกันลายเสื้อ ดูลายสกรีน ดูป้ายว่าช่วงเป็นช่วงยุคผลิตไหน แล้วก็ลองศึกษาหา เพราะว่าป้ายมีเยอะมากเป็นร้อยนะครับ แบรนด์หนึ่งก็มีเป็น10ป้ายแล้ว กว่าจะจำช่วงยุคได้ เขาเปลี่ยนประมาณ 2-3 ปีเปลี่ยนนั้นแล้วแต่นะ เนี่ยนี่ด้านหลังเห็นจะชัดเจนเลย ว่าถอดแบบดึงแบบออกมาเงี้ย มันแบบว่า มันเนี่ยไม่ค่อยคมอะเบอร์เหมือนเบอร์ถ้าเป็นงานเก่าเนี่ยคมชัดมาก คมชัดมาก บล็อกเก่าถึงมีราคานะงานเป็นงานเก่ามันหายากไม่มีผลิตแล้ว ผลิตใหม่ก็ได้อย่างเงี้ย เป็นโรงงานขนาดเป็นแบรนด์เดียวกันนะ อันนี้เป็นงานใหม่เลยที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย สกรีนจะหนาๆเนี่ยดูดิ เนื้อผ้า แค่ต้นร้อยแบบเนี้ย นุ่มนะ ก็นุ่มใส่สบายอยู่ เย็บตะเข็บคู่เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ใหม่ ลายนี้ของถ้าเป็นงานเก่า Official ก็มีนะของวง Megadeth นะครับนี่เป็นผมเอามาให้ดูเป็นงานไทยนะ เป็นงานปลอมนี่แหละพูดง่ายๆเลยเป็นงานปลอมเอามาให้ดูลายสกรีนว่าสกรีนเป็นแบบนี้นะเนี่ย เป็นป้ายนี้ เป็นป้ายนี้ เย็บประมาณนี้ แต่จะไม่ค่อยคมชัดดูลายสกรีน ถ้าเป็นงานเก่าจะคมชัดเลย อันนี้ถอดแบบมาพวกเนี้ยถอดแบบมา เนี่ย ดูใกล้ๆปกติไม่ค่อยมีใครมาให้ดูใกล้ๆอย่างนี้นะครับผมต้องการให้ดูแบบว่าเข้าใจง่ายๆภายในเวลาไม่กี่นาทีนะปกติต้องใช้ศึกษาเวลาจำเป็นปีเหมือนกันนะครับ คือว่าจับผ้าบ่อยๆหรือว่าดูจำป้ายกว่าจะจำป้ายได้ กว่าจะจำเนื้อผ้าจำเนื้อผ้านี่ดูเนื้อผ้าผ่านเวลาเราสั่งซื้อโทรศัพท์หรือว่าดูผ่านรูปได้เลยนะ เข้าใจในเนื้อผ้าพอเรามีความเข้าใจแล้ว เราดู ผ่านอะไรเงี้ยไม่ได้จับตัวจริงเราเห็นในรูปหรือว่าเราดูผ่านในหนังสือเราจะซึมเข้าไปในสมองเราความรู้ถ้าเราศึกษา เราก็จะรู้เอ้ยเนี่ยเป็นงานเนื้อผ้าเป็นแบบนี้นะมันเห็นแล้วมันไม่ใช่แล้วถ้าเราเคยเห็นของปลอม อันนี้ก็เป็นงาน 90 เหมือนกันแต่เป็นป้าย Universal เงี้ยเนี่ยเป็นหนัง ลายสกรีนไม่ได้เป็นสกรีนจมแบบนั้น เป็นสกรีนแบบนี้เนี่ย มีความหนาเหมือนกันเพราะยังใหม่อยู่ มีความหนาเป็นการเย็บตะเข็บเดี่ยวเหมือนกัน คือ1ปี995ก็ยังเป็นการเย็บตะเข็บเดี่ยวอยู่นะเดี่ยวบนล่าง นะ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู ไปเรื่อยๆนะ ให้แบบเข้าใจง่ายๆเนี่ยอันนี้เป็นของ Hanes นะครับ Hanes Hanes แล้วแต่คนเรียกนะจริงๆเรียก Hen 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 อย่างเงี้ย บางคนก็เรียก Hanes Hanes แล้วแต่ คนไทยเรียกรวนไปเรื่อย เนี่ยคอหนานะง่ายๆสังเกตคอหนา คอกว้างเขาเรียกว่าคอหนาคอกว้างเหมือนกันนั่นแหละ เนี่ยเป็นแบบนี้ ป้ายปลอมก็ทำได้นะ มีรายละเอียดแต่ต้องดู detail ความคมชัด เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ เย็บคอเป็นแบบนี้นะเป็นตะเข็บเดี่ยว ป้ายนี้อยู่ในยุคช่วง 90 อันนี้เป็น cotton ร้อยอยู่ในช่วงยุค 90 90 ต้นประมาณเนี้ย ทรงเสื้อจะบอกเลย ทรงเสื้อของแต่ละแบรนด์จะบอกเลยแขนเชิดไม่เชิด ความกว้างความยาวเท่าไหร่ อันนี้เป็นเสื้อ เป็นผ้าไม่ใช่ผ้า cotton 100%แหละเป็นผสม cotton 50แล้วก็โพลีเอสเตอร์ 50 ผสม ใส่แล้วมันบางไงมันเบาสบายทรงคอเป็นแบบนี้ เราจำไว้ ผ้ามันจะบางเนาะ ถึงไม่ใหม่มันก็จะไม่บางนะเพราะใส่ไปเก่ามันจะบางไง ซักอะไรเงี้ยมันจะบาง แต่ถ้าเป็นผสม 50-50 มันจะบางกว่านะมันบางกว่าใส่สบายเวลาอะไรร้อนๆเงี้ย ที่ผมมาให้ดูว่าเนี่ยให้ดูว่าเป็นผ้า 50-50 เป็นแบรนด์ของ Skin Star Made in USA นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น Skin Star เหมือนกัน เนี่ย แต่ทรงคอยังเย็บไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะ ทรงคอยังไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะอันนี้เป็นเบส Made in USA Best Foot of the Room พวกนี้เป็นเครือข่ายบริษัทเดียวกันนะผมว่านะ ตอนหลังก็มารวมตัวกันอยู่เนี่ยเอาแบบดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆไปเร็วๆเดี๋ยวจะหมดเวลาซะก่อนเนี่ย ประมาณนี้นะครับเนี่ย ดูแล้วให้ดูตัวมังกรนะตัวมังกรนี่ก็เป็นแบรนด์Liquid Blue นะ Liquid Blue เนี่ย เป็นแบรนด์ Liquid Blue แต่ไม่ได้ใช้เสื้อของ Liquid Blue ใช้เสื้อของ Fruit of the Loom นะ มาเย็บ มาสกรีนใหม่เป็นแขนยาวนะตัวเนี้ย เป็นแขนยาว หายากนะไม่ค่อยเจอนะสภาพดีๆนะเสื้อมัน จะ30 ปีแล้วประมาณ20ปลายๆนะตัวนี้ถือว่าคมชัดมากและมีลายนี้ก็มีปลอมมีทำใหม่ออกมาเยอะนะแต่ตัวที่เป็นงานเก่ามันมีหมุนเวียนน้อยหายากเลยจึงมีราคา มีค่าเล่นหาของนักสะสมนะ เนี่ยนี่ดูลายหลัง เป็นสกินจม มังกรเป็นปี 1993 นะครับ Liquid Blue ส่วนใหญ่จะมีทำตอกปีนะผมถึงชอบเล่นแบบนี้มันเล่นง่ายเล่นง่าย เล่นง่าย ศึกษาง่ายเล่นง่ายแล้วมันทำปลอมยาก เนี่ยตอกปีตรงนี้คมชัด เนี่ย PSD ตรงนี้ประมาณนี้ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม ให้ดูแบบว่าคร่าวๆ ให้เขาดูคร่าวๆแล้วว่าเข้าใจการอธิบายนะครับไม่ง่าย แต่ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะ จะได้มีความชำนาญ เคยจับผ้ามาบ้าง หรือว่าดูรูปบ่อยๆเงี้ยก็มีความชำนาญได้ แต่ต้องเคยจับผ้ามาก่อนแล้วก็ซื้อมาศึกษามาจับดู ที่ไม่ได้เป็นตัวแพงๆไม่มีราคาแพงมาก ก็เราลองจับที่เป็นป้ายเดียวกันก่อน แล้วก็ซื้อมาจับก่อน ดูเนื้อผ้าดูอะไรเงี้ย เพราะลายสกรีนก็จะเป็นสกรีนในแบบเดียวกัน แต่แค่ลายไม่เหมือนกัน เราก็จะซื้อเนื้อผ้าป้ายที่เป็นเนื้อผ้าแบบนั้นมาศึกษาก่อน เวลาดูไม่ได้จับไปซื้อไม่ได้จับตัวจริงเงี้ย เราจะได้รู้เวลาดูผ่านรูป เวลาสั่งออนไลน์เงี้ย เพราะยุคส่วนใหญ่อย่างนี้จะเป็นออนไลน์นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ The Mountain นะ เนี่ยก็ยังเป็นป้ายหนังอยู่ ก็ยังทำป้าย ถ้าเป็นงานใหม่ก็จะทำเป็นเหมือนกัน ก็จะเป็นปั๊มคอมอย่างเงี้ยแหละ มันสะดวก มันรวดเร็วเวลาการผลิตเยอะๆ เนี่ย เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ทำลายสกรีนดีนะ ทำให้คล้ายกับ Liquid Blue ดี แต่การย้อมเนื้อผ้า เป็นเทคนิคในการย้อมเนื้อผ้า แบบเหมือนธรรมชาตินะ ผมว่าน่าจะผสมสีเจ็ดสีทำยาก มีต่อปีอะไรเหมือนกัน ผมว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่มีอนาคต แล้วลายสวยอะไรนี้ก็เล่นหากันแพงเหมือนกันนะ เป็นหลักหมื่นนะ เนี่ยมีต่อปีชัดเจนมันเล่นง่าย บางแบรนด์ผมไม่ค่อยต่อปีนะ ตอนเราต้องดูที่เนื้อผ้าการตัดเย็บกับทรงเสื้อแล้วก็ป้ายเข้าประกอบ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมสักประมาณ 20 นาทีอ่ะผมว่าน่าจะเข้าใจกันอยู่นะ ดูเข้าใจ ดูกันเขาพอเข้าใจอยู่ บางคนก็จะมีความรู้อยู่แล้ว ผมฝากติดตามช่องทาง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ ผมจะลง ส่วนใหญ่ผมจะลงขายในFacebook TikTok อะไรเงี้ย IG อะไรเงี้ย ฝากช่องทางแบบอันไหนผมจะมีเสื้อเข้ามาเงี้ย ผมจะมารีวิวให้ดูหมดนะ รีวิวให้ดู แล้วก็สอนวิธีการดูเบื้องต้นนะ วันหลังมีเวลาว่างๆจะให้ดูแบบว่าเข้าใจง่ายๆรายละเอียดแบบว่าชัดๆเลยนะ เอาแบบเป็นกันง่ายๆเลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ